สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องบ่าวเฒ่านำโชค วันนี้วันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พา เอฟ ซี พาท่านผู้ชมครับ เดินทางมาแต่เช้า นะครับ เดินทางมาหาพระอาจารย์ วัดป่า นะครับ พระอาจารย์บอกว่าให้ฟ้าวเขามาเด้อนะครับ เพิ่นว่า อ่า อ่าเพราะว่า เพิ่นจะบอยู่พี่น้อง นะครับอ่า มื้อนี้ก็ได้ฟ้าวเดินทางมานะครับ พระอาจารย์มาติดธุระนะครับให้ฟ้าวเขามานะครับจะพามารับชมครับ งวดวันที่ หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับงวดที่ผ่านมานะครับ สองหกนะครับพระอาจารย์เน้นให้เลยสองหกมาตัวเน้น นะครับเข้าตั้งแต่งวดพุ่นพี่น้องสองห้าห้าสองบ่ อ่าแล้วก็เก้าสองกับตัวเน้นตรงๆนะครับแล้วก็หลุดไปงวดหนึ่ง นะครับแล้วก็มาเข้าสองหกตรงๆ เอามาหอดมาถึงแล้วนะครับเข้าไปกราบนมัสการพระอาจารย์ นำกันนะครับไปรับชมรับฟังนำกันครับงวดวันที่หนึ่งสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับเพื่อเป็นแนวทางนี้พี่น้องเด้อเพื่อได้ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่นะครับผมอ่าไปชมไปฟังนำกันนะครับ กราบนมัสการครับพระอาจารย์
อ่าสาธุสาธุจ้ะ
กราบนมัสการเจ้าค่ะ
นะครับวันนี้วันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะพระ เอฟ ซี พาท่านผู้ชมครับเดินทางมาหาพระอาจารย์วัดป่า นะพระอาจารย์บอกว่าให้ฟ้าวเขามาแตะเซาเด้อนะเพราะพระอาจารย์ติดธุระ
ติดตุลา
อ่าเอานะครับมื่อนี้เดินทางมานะครับบ่าวเฒ่าก็มาทำบุญนำพระอาจารย์นำ
อ่าสาธุสาธุสาธุอ่า
นะครับได้โชคในมานนะครับ งวดนี้ก็ถือว่าได้โชคอยู่พี่น้องตาวกับบ่หลายดอก อ่าได้ไปนำเฮาก็ทำบุญไปนำเด้อพี่น้องเด้อบุญกุศลหนุนนำ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องทุกผู้ทุกคนนำนะครับผมเอางวดที่ผ่านมานะครับนี่ครับที่พระอาจารย์ให้ นะครับเต็มชุดก็จะมีเก้าคู่นะพระอาจารย์เนาะ
ใช่ใช่
อ่า แต่พระอาจารย์จะเน้นให้ได้พี่น้องเด้อ นะครับตัวเน้นเห็นไหมครับเก้า สี่ หก หนึ่ง สอง หก นะครับเน้นให้สามคู่ มาสอง หกตรงๆ อ่า เข้าตั้งแต่งวดสองห้าหรือห้าสองนะพระอาจารย์
ห้าสองเก้าสองแล้วมาหลุดงวดหนึ่ง
ห้าสองเก้าสอง หลุดงวดหนึ่ง
แล้วก็มาเข้างวดนี้
อ่างวดเก้าสองก็มาตัวเน้นนะพระอาจารย์เนาะ
ใช่
อ่าท่านผู้ชม นี่พี่น้อง พระอาจารย์วัดป่า นะครับ สองหกตรงๆนะครับมาตัวเน้นพร้อมพี่น้อง พระอาจารย์ก็เน้นให้เลยงวดเก้าสองก็มาตรงๆนะครับ ห้าสองเก้าสองแล้วก็มาหลุดงวดหนึ่งพี่น้องแล้วก็มาสองหก อ่า เอา นะครับ ให้พระอาจารย์พระอาจารย์เพิ่นมา จะลงให้เลยนะครับท่านผู้ชม
เดี๋ยวลงลงให้ก่อนเดี๋ยวค่อยรับพรเนาะทีหลัง
ครับผม รับพรก่อนก็ได้พระอาจารย์
อ่า
รับพรก่อนพี่น้องเด้อ รับพรนำพระอาจารย์ยกมือสาธุนำกันท่านผู้ชม
อภิวาทนาทีเลสเนจังวุธาปจายโนจัตตาโลธรรมาวาทานติอายุวันโนสุขัง พระลังสาธุ
สาธุนำกันเด้อพี่น้องเด้อนะครับเอาให้ได้โชคได้มานอีกนะครับท่านผู้ชม ในสูตรของพระอาจารย์พี่น้องถ้าห้าจับนี่สูตรนี่นะครับ สองสี่ก็มานะพระอาจารย์เนาะ
ใช่ไม่ได้จับสองสี่ให้
อ่าสองหกสองหกนี่มาตัว
ตัวเน้น
มาตัวเน้นเลยพระอาจารย์โค้งสุดท้ายพระอาจารย์เน้นนี่ครับหกหนึ่งพระอาจารย์บอกชอบมาก
ชอบ
แต่พระอาจารย์ก็บอกว่าให้ติดไว้หกหนึ่งเก้าสี่กับสองหก
ใช่
ถ้าหาลอตเตอรี่นี่ก็ได้สองหกตรงๆอ่านะครับสองหกตรงๆเอาพี่น้อง
ใช่
อ่า เต็มชุดก็จะเก้าคู่นะท่านผู้ชมเนาะ เอฟ ซี ก็จะว่าหลายแน่
อืม
แต่ว่าพระอาจารย์เพิ่นมาลงให้ลงให้ทุกตัว อ่าเลือกเอาเด้อคันคันบ่มักชุดที่พระอาจารย์เน้นให้ นะพระอาจารย์ก็จะเน้นให้ บ่หลายคู่ดอกพี่น้องอ่า เน้นให้บ่หลายคู่ เป็นแนวทางพี่น้องถ้ามักถ้าชอบนะครับ ไปหาหยิบจอง หาจองลอตเตอรี่ไว้พี่น้อง นะครับ บ่มักบ่ชอบเบิ่งซื่อๆพี่น้องเบิ่งไว้ก่อน อ่า พระอาจารย์จะเน้นให้ได้พี่น้องเด้อนะครับ ไม่ต้องรอพี่น้อง นะพระอาจารย์ว่าให้ฟ้าวเข้ามานะครับ อ้าว นะครับท่านผู้ชม พระอาจารย์วัดป่าได้พี่น้องเด้อนะครับ หนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับเป็นแนวทางพี่น้อง นะครับอ่า ให้ต้องงวดเลยท่านผู้ชมนะครับ อ่า
เดือนหน้าตรงกับวันเกิดไอ้ ตรงกับเดือนเกิด
ครับ เอานะครับในสูตรของพระอาจารย์ท่านผู้ชม นะครับในสูตรของพระอาจารย์ห้าสองเก้า หกสามศูนย์เจ็ด นะครับถ้าบ่มัก ในชุดที่พระอาจารย์จับให้จับเอาในสูตรของพระอาจารย์ นะครับก็ถือว่าเขาเดินดีเขาสามตัวก็มี นี่นะครับ ถ้าสูตรของพระอาจารย์ถ้าจับเอากับเขาสองสี่สองหก นะครับพี่น้อง อ่า มาตัวเน้นสองหกตรงๆนะครับ เอาพระอาจารย์จับให้ชุดสามตัวท่านผู้ชม ชุดสามตัวห้าสามสอง ศูนย์หกสาม ศูนย์เจ็ดสองนะครับ อ่าชุดสองตัวนะครับชุดสองตัว นะครับพระอาจารย์กะ ลงให้เต็มชุดคือเก่าได้อพี่น้องเด้อนะครับเต็มชุดเหมือนเดิม นะครับ เก้าคู่
เก้าคู่เหมือนเดิม
อ่า ห้าสาม หกสามสามสอง นะครับ เก้าสามเจ็ดสองเก้าเจ็ดนะครับศูนย์เจ็ดศูนย์สามสองเก้า อันนี้พระอาจารย์ว่ากลับตัวไว้ด้วยได้อพี่น้องเด้อแต่ว่า มาตรงๆ
มาตรงๆ
อ่าส่วนมากมาตรงๆพี่น้อง อ่าผู้ใดอยากกันกลับตัวกับกลับตัวไว้นํ นะครับถ้าผู้ใดอยากได้น้อยคู่น้อยชุดนะพี่น้องเนาะถ้าเก้าคู่ เอฟ ซี ก็จะว่ามันหลายมันเยอะไป
มันเยอะ
อ่าแต่ว่าพระอาจารย์ลงให้เต็มสูตรเต็มชุดถ้าเยอะไปเอาตัวที่พระอาจารย์เน้นให้ นะพระอาจารย์เน้นให้หกสาม สามสองเก้าสามชอบตัวไหนมากพระอาจารย์
ฉันชอบมากที่สุดเลยนะ
ครับ
ชุดนี้นะฉันชอบตัวนี้นี่ฉันชอบมากเลย
ตัวไหนพระอาจารย์ ตัวไหนครับ
สามสองสามสอง
สามสอง
สามสองกับสามหก
สามหกหรือหกสาม
เออหกสามพูดผิดนี่แหละฉันชอบ
พระอาจารย์ชอบ
ชอบชุดนี้
อ่า
แต่ชุดนี้ตัวรองเนี่ย
ครับโอ้
จะสั่งจะจะสั่งจะอ่าลอตเตอรี่อ่าลอตเตอรี่ไว้สามคู่นี้
ลอตเตอรี่ อ่าอาพระอาจารย์ว่าถ้า หาลอตเตอรี่เนี่ยเน้นนี่แหละสามสอง กับหกสาม
หกสาม ก็เก้าสาม
อ่า กับเก้าสามแต่ว่าพระอาจารย์ชอบก็คือ สามสองกับหกสาม
ใช่
มาหาพระอาจารย์โค้งสุดท้ายพระอาจารย์เน้นหกหนึ่งนะ มาหกสอง
ใช่ฉันเน้นหกหนึ่ง
พระอาจารย์ชอบหกหนึ่งนะ
อ่าใช่หกหนึ่ง
เออมาแต่พระอาจารย์ก็ว่ามี หกหนึ่งมีหกหนึ่งกับสองหก
ใช่
อ่าเก้าสี่พระอาจารย์บอกแต่ถ้าชอบส่วนตัวถ้าถ้าอยากได้คู่เดียวคือหกหนึ่งแต่พระอาจารย์ว่าสามคู่นี้เอาไว้เลย
ใช่ ใช่ ใช่
หกหนึ่งสองหกเก้าสี่นี่ท่านผู้ชม นะครับ ถ้าเอาลอตเตอรี่ไว้ก็ได้ตรงๆเลยนะครับ เลขท้าย นะครับ สองหกตรงๆ อ่า นะครับ เอานะครับถาบมักที่พระอาจารย์จับให้ก็จับเอาครับผู้ใดมักจะมัก หาสอง หาเก้านะครับ เก้าศูนย์
ใช่
นะพระอาจารย์นะ
ใช่
อ่า
ถ้าถ้าชุดเต็มเนี่ยมันจะเยอะเนี่ย
อ่ามันจะเยอะ
เนี่ยมันจะเยอะ
อ๋อครับผม
เออมันจะเยอะไป
อ่า พระอาจารย์ก็ลงให้แค่เก้าคู่
เก้าคู่เหมือนเดิม
เก้าคู่เหมือนเดิม
อ่า
พี่น้อง
แต่ถามว่าความชอบส่วนตัวก็คือนี่แหละนี่กับนี่
สามสองกับหกสาม
สามสองกับหกสาม
อ่า พระอาจารย์ชอบส่วนตัวสามสองกับหกสามเอาเป็นแนวทางได้พี่น้องเด้อ นะครับท่านผู้ชมหาได้โชคในมาน้ำพระอาจารย์อีกนะครับก็ถือว่าโอ้แม่นได้พี่น้องเด้อนะครับสี่งวดหลุดแค่งวดเดียว นะครับงวดนั้นหาสองมาตัวร่องบริมาตัวเน้นพี่น้อง
ใช่ ใช่มาตัวลอง
อ่าแล้วก็เก้าสองมาตัวเน้นนะพระอาจารย์เนาะ
ใช่ใช่
อ่าแล้วก็มาหลุดงวดหนึ่งนะครับแล้วก็งวดที่ผ่านมาตัวเน้นสองหกตรงๆอ่าเอานะครับถามักถาชอบเด้อพี่น้องเด้อนะครับถามักถาชอบอ่าจังไปหา
ใช่
หยิบหาจองลอตเตอรี่ไว้พี่น้องจองลอตเตอรี่ไว้ นะครับบ่มักบ่ชอบเบิ่งไว้ซื่อๆนี่แหละพี่น้องเป็นแนวทาง นะพาได้โชคได้มาน้ำพระอาจารย์ก็ถือว่าเขาพรรษานี่ก็เดินดีนะพระอาจารย์เนาะ
ใช่ใช่
เออเอาพี่น้องนะครับบ่าวเฒ่ากราบขอบบุญขอบคุณพระอาจารย์วัดป่านะครับสาธุครับผม
สาธุสาธุสาธุเด้อเอฟ
ครับ
ซี มีโชคมีโชคมีลาภอีก
อ่า ครับผมขอบ
สาธุค่ะ
ขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งสองทุกท่านครับขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่พี่ป้านาอาสุขุสุคนนะครับมื้อนี้ก็ได้มาทำบุญน้ำอาจารย์นำนะครับให้ เอฟ ซี ได้บุญได้กุศลนำให้โชคให้มานนะครับผม พอกันคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ